สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูสบายแพรสุทธิหรือครูกุ้ง ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการพูดรายงานกันนะคะ การพูดรายงานมีเนื้อหาอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การพูดรายงานนะคะ คือการพูดนำเสนอข้อมูลที่ได้จากการค้นคว้า ศึกษา และรวบรวมข้อมูล ความรู้จากแหล่งความรู้ต่างๆ โดยประเภทของการพูดรายงาน แบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง การพูดรายงานเดี่ยว และ สอง การพูดรายงานกลุ่มค่ะ สิ่งที่สำคัญในการพูดรายงานนะคะ ถ้าเด็กๆอยากเป็นนักพูดที่ดี เด็กๆต้องพูดด้วยคำพูดที่ดึงดูดให้ผู้ฟังสนใจ ติดตามเรื่องราวจนจบ และพยายามให้ผู้ฟังมีส่วนร่วม เพื่อให้การรายงานมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปดูสิ่งต่อไปเลยนะคะ ขั้นตอนการพูดรายงานนะคะ ขั้นตอนการพูดรายงาน หนึ่ง เตรียมเรื่องที่จะรายงาน สอง เตรียมสื่อหรืออุปกรณ์ประกอบรายงาน เช่น แผนผังความคิด รูปภาพ หรือสิ่งของเพื่อเอามาประกอบรายงานได้ค่ะ สาม เตรียมตัวผู้รายงานมีวิธีดังนี้ หนึ่ง นักเรียนทำบันทึกย่อเป็นหัวข้อสั้นๆ ในกระดาษบันทึกได้นะคะ สอง ฝึกซ้อมการพูดรายงาน แสดงกิริยา ท่าทางให้เป็นธรรมชาติ สาม เตรียมสถานที่ สื่อและอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนรายงาน และอันดับสุดท้ายนะคะ คือรายงานตามลำดับขั้นตอนวิธี ดังนี้ หนึ่ง กล่าวทักทายผู้ฟัง พร้อมกล่าวนำ ก่อนเข้าสู่เนื้อเรื่อง สอง รายงานเรื่องเป็นไปตามลำดับ ใช้สื่อหรืออุปกรณ์ให้ถูกต้อง สาม เปิดโอกาสให้ผู้ฟังซักถาม และ สี่ กล่าวสรุปอาจทิ้งท้ายเป็นคำถาม ข้อคิด หรือคำถามให้ผู้ฟังคิด เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การพูดรายงาน ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ